สิ่งที่ทนายตั้มนะครับได้มีการ พูดต่อสื่อมวลชนนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับในการด้อยค่า นะครับทีมทนายของผมแล้วก็ตัวผมเองว่า ฟ้องเขาหกคดีนะครับแล้วแพ้รวดนะครับนะ ผมก็อยากจะบอกว่าทนายตั้มเนี่ยนะครับพูดไม่หมด แล้วก็ไม่พูดความจริงต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า ทนายตั้มเนี่ยได้มีการแจ้งความเท็จกับผมเนี่ยนะครับ ถึงสี่จังหวัดนะครับสี่จังหวัดก็คือว่า จะมีจังหวัดราชบุรีจังหวัดพิจิตรจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็คือสน.ปทุมวันนะครับ ทั้งสี่คดีเนี่ยนะครับได้ไปแจ้งความเท็จว่าผมดักฟังโทรศัพท์นะครับ ในกรณีที่ ตัวทนายตั้มเนี่ยนะครับ กับตัวเจ้าของร้านอาหารทะเลนะครับได้มีการ สนทนากันทางโทรศัพท์แล้วก็เจ้าของร้านอาหารทะเลเนี่ยได้มีการบันทึกเสียงเอาไว้นะครับแล้วก็นำมามอบให้กับผมนะครับนะ ซึ่งไม่ได้เป็นการดักฟังโทรศัพท์แล้วก็พนักงานอัยการพนักงานสอบสวนมีคำสั่งไม่ฟ้องถึงที่สุดแล้วนะครับตามเอกสาร นะครับอันนี้คือที่เป็นแจ้งผลคดีให้ทราบนะครับนะ ทั้งหมดสี่คดีนะครับนะกองปราบปรามได้เป็นผู้ทำคดีแล้วก็ได้มีคำสั่งเนี่ยนะครับไม่ฟ้องนะครับแล้วก็คดีถึงที่สุดแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ผมอยากจะบอกว่า พนักงานอัยการนะครับก็ได้มีนะครับ คำวินิจฉัยอย่างชัดเจนนะครับว่าการกระทำของผมเนี่ยนะครับ ที่ทนายตั้มไปแจ้งความเท็จนะครับถึงสี่จังหวัดเนี่ย ไม่เป็นความผิดฐานดักฟังโทรศัพท์นะครับเพราะว่าพิสูจน์แล้วว่า ตัวเจ้าของร้านอาหารทะเลนะครับนำคลิป เสียงมาให้ผมเปิด แล้วก็หลังจากที่ผมเปิดแล้วเนี่ยเมื่อไม่เป็นการดักฟังจึงไม่มีความผิดฐานเปิดคลิปเสียงนะครับตัวทนายตั้มเองก็ได้เปิดคลิปเสียงของรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ของคุณชูวิทย์แล้วก็ล่าสุดที่มีการเปิดของ นะครับตัว ที่บอกว่ามีการเก็บสวยของปคมกับคอมมานโดมันทำให้เห็นชัดเจนว่าทนายตั้มรู้มาตลอดว่าสิ่งที่ไม่แจ้งความเท็จเนี่ยนะครับไม่เป็นความจริงนะครับเป็นความเท็จทั้งสิ้นแล้วก็ไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับวันนี้จึงได้มาฟ้องศาลนะครับแขวงปทุมวันเป็นคดีที่สอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ได้ไปฟ้องที่ศาลจังหวัดพิจิตรนะครับศาลนัดฟังคำสั่งวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นคดีที่สองนะครับที่มาฟ้องที่ศาลแขวงปทุมวันพรุ่งนี้นะครับก็ไปฟ้องที่ศาลจังหวัดราชบุรีแล้ววันที่ยี่สิบเก้าเมษายนก็ไปฟ้องที่จังหวัดสุโขทัยทั้งหมดสี่คดีนะครับที่เรามีการฟ้องทนายตั้มในข้อหาแจ้งความเท็จนะครับกลั่นแกล้งผู้อื่นรับโทษทางอาญานะครับ